มนุษย์มีความสามารถในการควบคุม ความสามารถในการควบคุมเสมือนของขวัญที่ฟ้าประทานมาให้กับสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าสายพันธุ์มนุษย์ ถ้าเราย้อนนึกให้ดีๆ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมาก ที่มนุษย์สามารถควบคุมสิงโต ช้าง หรือสัตว์ชนิดต่างๆ ในคณะละครสัตว์ได้ มนุษย์ยังสามารถควบคุมและออกคำสั่งกับสัตว์น้ำเช่นปลาโลมา หรือแมวน้ำได้อีกด้วย มนุษย์มีความฉลาดทางวิทยาศาสตร์ ที่พอจะควบคุมดินฟ้าอากาศ และสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการไหลของน้ำ หรือพลังงานต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้ ธรรมชาติของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งที่ถูกเรียกว่าผู้นำ มีความสามารถในการควบคุมจิตใจของคน และนำความคิดของคนให้เดินตามและกระทำตาม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูยากที่จะควบคุม แต่มนุษย์ก็สามารถควบคุมมาได้แล้ว บางครั้งเรากลับพบว่าเราสามารถและเราพยายามที่จะควบคุมสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกเรา แต่สิ่งที่อยู่ภายในเรานั้นกลับเป็นสิ่งที่ควบคุมยากที่สุด หรืออาจจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า เราชอบที่จะควบคุมสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา แต่เรากลับไม่ค่อยมีความเต็มใจสักเท่าไหร่ ที่จะควบคุมสิ่งที่อยู่ในเรา หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการควบคุมอารมณ์ มีสุภาษิตหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า คนชั่วร้ายทำให้ใบหน้าของตนด้านไป แต่คนเที่ยงธรรมพิเคราะห์ดูทางของตน คนชั่วร้ายหรือคนไม่ชอบธรรมจะมีสีหน้าที่บึ้งตึง เป็นการบ่งบอกถึงอารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุม คนประเภทนี้เป็นคนที่ถูกอารมณ์ควบคุม แทนที่เขาจะควบคุมอารมณ์ของตนเอง ในขณะที่คนดีคนชอบธรรม สุภาษิตได้กล่าวเอาไว้ว่า เขาเป็นคนที่ชอบพินิจพิเคราะห์ เพื่อที่จะหาทางเข้าใจความเป็นไปความเป็นมาของอารมณ์ตนเอง เพื่อที่จะหาวิธีดำเนินตามทางที่ถูกต้อง โดยมีความเข้าใจในเรื่องเหตุและผล เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ แม้จะมีความยุ่งยากของชีวิตเกิดขึ้น เขาจะไม่หวั่นไหว เพราะเขามีความเข้าใจในความจริงของโลก เพราะเขารู้ว่าตัวเองมาจากที่ไหน อยู่ที่นี่ทำไม และกำลังจะไปที่ไหน สายตาของคนชอบธรรมจับจ้องอยู่ที่เส้นชัย เขารู้ว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิตของเขาที่เขาจะมุ่งไปเพื่อความสำเร็จ และจะไม่ยอมเสียเวลาลงไปอยู่ริมทางกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ต่างจากคนอธรรม คนอธรรมเป็นผู้ที่ไม่สนใจในการศึกษาและเข้าใจในเรื่องอารมณ์อะไรทั้งสิ้น เขาจึงถูกอารมณ์ควบคุม และมีชีวิตที่เด้งไปเด้งมา โดยการตอบสนองของอารมณ์โกรธ และความหงุดหงิดต่ออุปสรรคต่างๆในชีวิต ตาของเขาเบลอจากเป้าหมายที่สำคัญของชีวิต จึงเป็นบุคคลที่เสียเวลาอยู่ริมทางเรื่อยไป เมื่อมีเรื่องระหว่างทางของชีวิต ที่ดึงให้เขาตกอยู่ในอารมณ์ที่เปราะบางและอ่อนไหว ให้เราพิจารณาทางของตน พินิจพิเคราะห์เพื่อเกิดความเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และอารมณ์ที่อาจตอบสนอง เพื่อให้เรารู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ คนชั่วร้ายทำให้หน้าของตนด้านไป แต่คนเที่ยงธรรมพิเคราะห์ดูทางของตน สวัสดีครับ